สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่า support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะเช้าวันนี้วันเช้าวันพระนั่นเองนะคะทุกคนอย่าลืมไปทำบุญตักบาตรหรือว่าใส่บาตรตอนเช้ากันนะคะแม่หมอขอมอบสิ่งดีให้กับทุกคนณเช้าวันนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเป็นเช้าดีๆแน่นอนสำหรับทุกคนเราก็เลยว่าตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคลิปนี้ส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะคลิปนี้ส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะและคลิปนี้จะเป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราบอกว่าคลิปนี้ส่งมาเพื่อคุณณช่วงเวลานี้เรื่องราวใดคุณจะเจอกับเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดณช่วงเวลานะคะช่วงเวลาเจ็ดวันนี้นะคะภายในเจ็ดวันนี้คลิปนี้ส่งมาเพื่อนะคะเป็นเรื่องราวของคุณโดยตรงนั่นเองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะคลิปนี้ส่งมาเพื่อคุณโดยตรงนั่นเองนะคะส่งมาเรื่องอะไรคะณช่วงเวลานี้ภายในเจ็ดวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสำเร็จทางด้าน นะคะความสำเร็จทางด้านการเงินค่ะนะคะนี่คือมังกรนะคะปีมังกรผ่านไปแล้วตอนนี้เป็นปีงูเขียวนี่คือ King of Cup นะคะความสำเร็จในด้านการเงินถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณไปเจรจาต่อรองอะไรนะคะต่อรองเรื่องโปรเจกต์ธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณไปเจรจาต่อรองทำเมกะโปรเจกต์หรือโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่กับผู้ชายคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะคุณต้องทำธุรกิจ relationship นะคะต่อเรื่องเรื่องอะไรกับผู้ชายณช่วงเวลานี้เจ็ดวันนี้คุณก็ถือไพ่เหนือกว่าเขานั่นเองนะคะไพ่นี้ส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณได้ตระหนักอันไหนดีก็รับไว้อันไหนที่มันเป็นไพ่ร้ายก็คิดรับไว้เหมือนกันแล้วก็คิดทบทวนแล้วก็แก้ไขปัญหาเหมือนโจทย์โจทย์หนึ่งนั่นเองจำไว้นะคะเศรษฐีหลายๆคนเขาเห็นปัญหานั่นคือโจทย์ของเขาว่าเขาจะแก้ไขยังไงนั่นเองค่ะมาต่อค่ะณช่วงเวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอบคุณค่ะ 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 เป็นไพ่นิมิตที่ดี นี่คือรักตัวเอง ถ้าคุณยังไม่มีคนรักให้คุณรักตัวเองนะคะ เติมเต็มชีวิตให้กับตัวกับตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาเติมเต็ม ซื้อดอกไม้ให้กับตัวเอง อย่าลืม อย่าก่อนที่จะให้คนอื่นมาซื้อให้กับคุณ คุณต้องซื้อให้กับตัวเอง บอกรักในตัวเองในเช้าวันนี้ละค่ะนะคะ นี่คือ The Lover แล้วคุณจะได้เจอรักใหม่สิ่งทั้งใหม่ แต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะ คุณปรารถนาให้ครอบครัวคุณมีความสุขแน่นอนค่ะ มันมีอยู่แล้วค่ะนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Lover นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากมีรัก นะคะ รักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ แต่ถ้าใครถามว่าคนปัจจุบันเนี้ยอ่าเป็นคนที่สามารถเป็นรัก ยืนยาวได้ไหมคะ อันนี้แม่หมอตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันขึ้นแค่ไพ่ใบเดียว นั่นเองและไพ่นี้เป็นไพ่สาธารณะ หรือว่าเป็นไพ่ทั่วไป นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ไม่ใช่ไพ่ของคนใดคนหนึ่ง นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณต่อคะ ขึ้น The Lover ความสุขในตัวเอง รักตัวเอง บางคนอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไง เมื่อคุณรักตัวเอง เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง คุณทำโปรเจกต์อะไรไว้ตอนนี้ คุณก็จะได้เงิน คุณจะได้เงินค่านายหน้า ค่าประกัน ค่าอะไร ค่าคอมมิชชั่น หรือค่าขายที่อสังหาริมทรัพย์ ขายบ้าน ขายรถ อันนี้เป็นนายหน้า หมายถึงว่าค่าพวกนี้เป็นค่านายหน้าต่างๆนั่นเองนะคะ นี่คือเก้าเหรียญค่ะนะคะ Knight of Coin น้องนาจาส่งเงินมาให้ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณเตรียมตัวมีโชค มีลาภ มีสิ่งใหม่ๆ โปรเจกต์ของคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไปเจรจาต่อรองกับใครนะคะ คุณจะได้รับเป็นร้อยร้อยเท่า เป็นพันพันเท่า นั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ที่คุณไปเสนอนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้า นะคะ ใครอยู่บ้านเฉยๆ ลูกหลานของคุณอาจจะเอาเงินมาให้คุณก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Six of Swords ขอบคุณค่ะ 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 อย่าลืมพัฒนาตัวเองนะคะ เมื่อคุณมีมีความเก่งแล้วนะคะ นี่คือนะคะ คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ความสุขที่สุดคือ คุณอยากมีความสุขให้คุณพัฒนาตัวเอง แล้วก้าวไปสู่จุดใหม่ๆในชีวิต ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองมีความพร้อมมีศักยภาพมากเท่าไหร่ คุณจะเป็นที่ดึงดูดที่สนใจนะคะ ของเหล่าบริษัทต่างๆ หรือองค์กรต่างๆ ก็อยากจะมานะคะทำ relationship กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะ พัฒนาอย่าหยุดที่จะพัฒนานั่นเองนะคะ หกดาบคือการออกไปพัฒนาตัวเอง อย่าอยู่กับที่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะณช่วงเวลานี้นะคะคุณมีความสุขเหลือๆคุณมีความสุขล้นๆแน่ละมันเพิ่งผ่านสงกรานต์มาแล้วนี่คือชื่อเสียงเมื่อคุณพัฒนาตัวเองนะคะคลิปนี้ส่งมาถึงคุณภายในเจ็ดวันนี้นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นกับคุณหกดาบนะคะพัฒนาตัวเองเมื่อคุณทุ่มเทกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมีเหรอคะชื่อเสียงของคุณจะไม่ได้มานี่คือหกไม้เท้านะคะหกไม้เท้าคือชื่อเสียงที่คุณได้พัฒนาตัวเองนะคะคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจอะไรไว้ความสำเร็จจะได้มาอย่างง่ายดายภายในเจ็ดวันนี้หรือแล้วแต่ว่าคุณจะให้เกิดภายในวันไหนนั่นเองนะคะทุกคนแต่เราจะบอกว่า ไพ่นี้เป็นไพ่สาธารณะเป็นไพ่ทั่วไปให้น้อมรับนะคะเป็นของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องลงมือทำด้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบางคนไม่เกรียนคีย์บอร์ดนะคะทุกคน นะคะแต่เราไม่โกรธหรอกค่ะนะคะเราเข้าใจทุกคนแหละนะคะมาค่ะนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อค่ะ เธอเท้า บางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าปัญหาบางสิ่งบางอย่างบางคนนี่อ่อมยมมากอย่าลืมว่าความอ่อมความยมเกิดจากอะไรคะเกิดจากเรานี่แหละเป็นคนสร้างจริงไหมคะหนี้สินที่คุณเป็นอยู่หรืออะไรก็ตามแต่มันเกิดจากปัจจัยภายในปัจจัยภายในเกิดจากตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะถ้าคุณไม่ไม่ไปหยิบยืมใครมามันก็ไม่เปิดเกิดหนี้สินใช่ไหมคะและนะคะเมื่อ หรือบางท่านนะคะนี่คือปัญหาธุรกิจล้มละลายหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะมีปัญหาแบบหนักหน่วงเลยนะคะเพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาให้เร็วค่ะนะคะมันจบแบบแลนสไลด์ให้มองเห็นว่าเฮ้ยเมื่อมันมีกำแพงมันล้มละลายเราจะก่อกำแพงลุกขึ้นสู่กำแพงได้อย่างไงให้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะจำไว้นะคะเวลานักมวยเขาชกมวยเขายังล้มพอล้มแล้วเขารีบลุกขึ้นมาเลยค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อชัยชนะเขาไม่ยอมแพ้นะคะคุณก็เป็นนักมวยคนหนึ่งเหมือนกันคือคือนักมวยชีวิตของคุณเองนั่นเองนะคะต่อค่ะ เดินออกมาโอ้โหไพ่ออกมาดีมากแปดนะคะแปดถ้วยนะคะนี่คือคุณกำลังนะคะเมื่อเจอปัญหาจุดวิกฤตในชีวิตนะคะช่วงจังหวะชีวิตนับจากนี้มันกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณเราบอกเลยนะวันที่ยี่สิบเอ็ดยิ่งวันนี้คุณไปทำบุญนะคะปล่อยสัตว์สักตัวหนึ่งนะคะหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วรู้สึกสบายใจแล้วสิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณเพราะวันนี้เพราะพรุ่งนี้เป็นวันที่ดวงเมืองเปลี่ยนนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นบางคน นะคะ ถ้าเจอช่วงนี้อ่อมๆยมๆนะคะ แม่หมอก็เจอค่ะนะคะ อ่อมๆยมๆก็ให้ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนั่นเอง ที่สำคัญอย่าลืมสวดมนต์นั่นเองนะคะ อันนี้เราแบบเราเห็นกับตานะ ถ้าวันไหนเราไม่ได้สวดมนต์อะนะคะ เราจะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมาค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคะ คุณได้เดินออกมานะคะ นี่ค่ะนะคะ The Tower แล้วก็แปดถ้วย คุณกำลังจะได้เดินออกมาจากจุดวิกฤตในชีวิตของคุณแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณกล้าก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างได้หลุดพ้นออกชีวิตนี้ที่มันหลายๆวิกฤตที่เราบอกว่าถึงกับพลิกชีวิตคุณเห็นไหมนะคะ พลิกชีวิตคุณเลย นี่คืออะไรคะ นี่คือสิบเหรียญไพ่ ไพ่แห่งนะคะ ไพ่แห่งความเป็นเศรษฐี ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตนี้นี่คือเรื่องราวนะคะ ไพ่ส่งนำถึงคุณนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ที่ส่งนำถึงคุณถึงคุณโดยตรงนั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนั่นเองนะคะ สิบเหรียญ สิบเหรียญคือไพ่เศรษฐี ไพ่ที่ดีที่สุดในด้านการเงินนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะ สี่ดาบ สี่ดาบ เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ ค่อยๆพิจารณานะคะ ค่อยพัฒนาตัวเอง เย็นให้พอรอให้เป็น เย็นให้พอรอให้เป็นหมายถึงอะไรแม่หมอ หมายถึงว่าในเรื่องการงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอมาณขณะนี้นะคะ สิบเหรียญคุณอยากได้ไหม มีแต่คนอยากได้นะคะ ถามว่าเราอยากได้ไหม อยากได้สิ ไพ่แห่งความร่ำรวยใช่ไหมคะ แต่คุณก็ต้องรอจังหวะชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันนั่นเอง อย่าลืมว่ามีทั้งกรรมเก่า มีทั้งกรรมดี มีทั้งสิ่งไม่ดีในชีวิตคนเรา เพราะฉะนั้นทำตัวให้มีความสุขเท่านั้นพอค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือไพ่ฮ่องเต้ เย็นให้พอ รอให้เป็น นี่คือจินซีฮ่องเต้ ความมั่งมีสีสุข The Emperor รวย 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 เย็นให้พอฐานะการงานของคุณ การเงินของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความ เมื่อคุณนะคะ ตั้งสติได้ธุรกิจปัญหาเคยมีปัญหา เป็นปีสองปีแล้วนับจากนี้คุณเข้าใจตัวเอง แล้วคุณพัฒนาตัวเอง คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สิ่งที่ได้มาคือความสำเร็จ แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่จะต้องมีบาดแผลเสมอ ถ้าคุณไม่มีบาดแผลแสดงว่าคุณไม่มีความสามารถอะไรเลย จำไว้นะคะ ทุก ทุกสนามรบจะต้องมีบาดแผลเสมอนั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor บางคน ถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่าคุณจะได้เจอแฟนที่มั่งคั่งร่ำรวยแต่เขาผ่านการหย่าร้างมาแล้วนั่นเองนะคะ เป็นชาวต่างกะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนแดนไกลก็ได้นั่นเองนะคะ หรือถ้านะคะ หรือถ้าเป็นคนที่นะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ครอบครัวของคุณนับจากนี้นะคะ จากที่มีปัญหาแทบจะเลิก บางคนอาจถึงหย่าร้างนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องพูดคำนี้นะคะ แต่คุณจะได้ไปเจอคนใหม่ คนที่ดีกว่าคนปัจจุบันนั่นเองนะคะ แต่ถ้านะคะยังรักกันดีอยู่ ครอบครัวของคุณนับจากนี้จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ห้าดาบ คุณเคยเจออุปสรรคปัญหามาแล้วแหละค่ะ นะคะ เพราะมันขึ้นห้าดาบนะคะ คุณคุณจงชมชื่นชมตัวเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower แล้วก็ห้าดาบหมายความว่าสถานการณ์ในสถานการณ์หนึ่งคุณเคยรวยสุดๆมาแล้ว และคุณก็ปรับตัวเองให้เข้าใจสถานการณ์ว่าเฮ้ยเรามีเงินเท่านี้นะ เราจะใช้ฝ่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อนไม่ได้อีกแล้วนะนะคะ เพราะเวลานี่คือห้าดาบนะคะ จงจำไว้นะคะ เมื่อเจอห้าดาบ ขอบคุณห้าดาบ จงเจอ เมื่อเจอ The Tower ขอบคุณ Tower เพราะมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือห้าดาบนะคะ ความนะคะ พ่ายแพ้ ความอ่อม ความยมที่คุณเจอมา เมื่อคุณลุกขึ้นได้ คุณจะขอบคุณ The Tower นั่นเองนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมาแน่นอนค่ะ เมื่อมันเจอ The Tower ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณเป็นผู้หญิง คุณได้เดินออกมาจากความอ่อมจวม ความยมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณเคยเจอแบบหนักๆมาแล้วนะคะ นอกจากนี้ชีวิตการงานนับจากนี้ชีวิตการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ นี่คืออะไรคะ นี่คือซูสีไทเฮา ซูสีที่ไม่กล้า ที่ใครก็ไม่กล้านะคะ นี่คือซูสีไทเฮานั่นเองนะคะ ราชินีถือไม้เท้า ความสำเร็จโอกาสใหม่ เมื่อคุณกล้าก้าวข้าม ความทุกข์ความอ่อมความยมหรือว่าความกลัวอะไรต่างๆที่คุณเจอมา เมื่อคุณกล้าก้าวข้าม เพราะว่าคุณเจอสิ่งที่มันหนักกับชีวิตคุณมาแล้ว นับจากนี้โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ๆมาถึงทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือพระแม่กวนอิม The World ชีวิตคุณจะเป็นเหมือนพระแม่กวนอิม ถ้าคุณวันนี้คุณไปขอพรกับพระแม่กวนอิม ถ้าคุณอยากมีโชคลาภทางด้านการเงิน อย่าลืมถวายไข่มุกสีทอง ให้กับท่าน ถ้าคุณอยากมีความรักให้ถวายไข่มุกสีชมพู ให้ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดี ให้คุณถวายไข่มุกสีขาวกับพระแม่กวนอิม นั่นเอง หรือว่าจำได้ไหมคะที่เราบอกว่า นะคะเอ่อ ขอยืมเงินพระแม่กวนอิมนั่นแหละค่ะช่วงเวลานี้พระแม่กวนอิมมาโปรดคุณก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือคลิปนี้ส่งถึงคุณโดยตรงโดยเฉพาะจากนะคะจากใครคะจากพระแม่กวนอิมก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือพระแม่กวนอิม The World ชีวิตของคุณจะมี Universe นั่นเองนะคะ Universe ก็คือจักรวาลก็คือพระแม่กวนอิมมาโปรดคุณแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะความสุขครั้งใหม่คุณต้องการปรารถนาสิ่งใดลูกคุณที่เคยทางสร้างความทุกข์ให้กับคุณนับจากนี้จะคุณจะไม่ทุกข์คุณจะไม่อ่อมคุณจะไม่ยมนี่คือเช้าที่สดใสเช้าวันพระนั่นเองนะคะต่อค่ะ Seven of บางสิ่งบางอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่าง Seven of Swords นะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บเป็นความลับอยู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะจะถูกเปิดเผยแน่นอนค่ะเพราะอะไรคะคุณประสบความสำเร็จความสุขนะคะแต่ถ้าคุณทำงานเบื้องหลังแบบแม่หมออย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเจ็ดดาบเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ยังไม่ได้แสดงหน้าจอนั่นเองนะคะอยู่อยู่ได้ยินแค่เสียงได้ยินแค่ได้เห็นแค่มืออย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ยังไม่บอกใครก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเจ็ดดาบ นะคะแต่ถ้าใครทำธุรกิจสีเทาก็ให้ออกมาซะนะคะโลกใบใหม่ของคุณแต่ถ้าใครทำธุรกิจการงานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่บอกญาติพี่น้องก็ดีแล้วค่ะนะคะให้ประสบความสำเร็จแล้วค่อยบอกเขานั่นเองนะคะต่อค่ะ The Death ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงแล้วค่ะนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของคุณนะคะเหมือนดวงวิญญาณดวงนี้เขากำลังจะไปเกิดเหมือนชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งความสุขนี่คือพระแม่กวนอิมมาโปรดถ้าคุณติดหนี้ติดสินมีปัญหานะคะเห็นไหมคะ The Tower จบแล้ว The Death เกิดใหม่แล้วนั่นเองชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะต่อค่ะ The Moon The Moon ในครั้งนี้ The Moon ในครั้งนี้เป็น The Moon แห่งความสุขเป็น The Moon ก็คือนะคะวันนี้แหละค่ะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะวันที่ยี่สิบนะคะแรมแปดค่ำเดือนห้านั่นเองนะคะแรมแปดค่ำเดือนห้านั่นเองนะคะทุกคน The Moon ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มาหาตัวคุณแค่คุณไม่อ่อมไม่ยมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไพ่นี้ส่งตรงถึงคุณโดยเฉพาะนั่นเองคลิปนี้ส่งมาเพื่อให้คุณได้รับรู้ตัวตนของคุณอย่างแท้ทรูณช่วงเวลานี้ภายในเจ็ดวันนี้นี่แหละค่ะนี่คือสิ่งที่พระแม่กวนอิมมาเฉลยนั่นเองนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะสิบดาบคุณเห็นไหมคะนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจบแล้วค่ะปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสถามว่าคุณเจอหนักไหมนะคะคุณก็เจอหนักนะแต่คุณสู้ขึ้นมาได้นะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจบลงแล้วเห็นไหมคะดาบคว้างไปเคลื่องไปหานะคะหาจุดเก่าของหาจุดเก่าคนที่เคยทำร้ายคุณหรืออะไรก็ตามนะคะคุณเป็นนักสู้คุณจงเข้มแข็งคุณมีวัคซีนที่ดีป้องกันตัวเองแล้วคุณมีวิทยายุทธที่ดีป้องกันตัวเองแล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับความสุขเตรียมรับความนะคะมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาต่อคานค่ะนะคะนับจากนี้ สิ่งที่พระแม่กวนอิมมาบอกนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสองเหรียญความสุขเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขคุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีแต่ก่อนคุณอาจจะเคยรวยมั่งคั่งร่ำรวยต่อจากนี้คุณก็จะกลับมามั่งคั่งร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือสองเหรียญนั่นเองความสุขคุณ balance รายรับรายจ่ายคุณมี passive income อยู่ในตัวจงสร้าง passive income จงสร้าง value ให้ตัวเองเป็นสินทรัพย์นั่นเองต่อค่ะ Page of Swords นะคะนะคะ Page of Swords ก็คือเด็กถือดาบนะคะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นเมื่อมุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จนั่นเองแต่ระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์และบางทีความที่คิดเร็วทำเร็วมันอาจจะทำให้สะดุดนั่นเองนะคะแต่คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะค่ะเพราะมันขึ้น The Tower แล้วก็สิบดาบแล้วนั่นเองนะคะทุกคนคะและนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะเห็นช่องทางทางด้านหาเงินใหม่ๆโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณนับจากนี้นั่นเองนะคะเพจเด็ก ทุก ทุก ทุกคนเห็นไหมนะคะนี่คือทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือเด็กนะคะนี่คือราชินีถือเหรียญนั่นเองมันล่วงลงมานะคะทุกคนราชินีถือเหรียญนะคะรวยเรื่อยๆรวยล้นรวยฉ่ำๆนะคะไปไหว้นะคะคุณไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วอย่าลืมไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะคะนี่คือพรจากพระแม่ทับทิมที่คุณไปขอไว้และก็พระแม่กวนอิมแล้วก็นะคะอ๋อฮ่องเต้เง็กเซียนฮ่องเต้หรือราชาแห่งเงินนั่นเองนะคะนี่คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ที่คุณจะได้รับราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะความสุขนะคะเป็นแม่ที่นะคะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเรื่องถ้าเป็นราชินีถือเหรียญ ความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะ เป็นทั้งแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดี เป็นนักธุรกิจที่ดี ความ ความสุขความอุดมสมบูรณ์มาสู่ตัวคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ นี่คือพรจากนะคะ ตอนแรกเราตั้งชื่อว่าคลิปนี้ส่งมาเพื่อคุณ แต่เราเห็นพระแม่กวนอิมกับแม่พระแม่ทับทิม เรารู้เลยว่านี่คือพรจาก แล้วก็งิกเซียนฮ่องเต้ นี่คือพรนะคะ จากเทพเจ้าจีนทั้งหมดนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รวยๆเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ